พี่น้อง มาเบิ่งหมักสะลอยข่อย สะลอยกับตาบักพริก สิตัดอันใส่หม้อก่อนพี่น้อง หมักสะลอยงามๆ
ตาทั้งลุ่มทั้งเทิงมันแห้งฝน ตาทั้งลุ่ม
อือกระขู่หน่อย หมักสะลอยนะพี่น้อง หมักสะลีกับหมักสะลอยเดี๋ยวนี้บ่แม่นหมักสะลีสะลอยอย่างเดียวดอก มากินน้ำกันนะพี่น้อง พี่น้องก็ว่าม่วนแต่นะ เด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อจ้า
จ้าจ้า
มาเลยจ้ามาเลยจ้า มักสะลอยได้นี่ไร ที่จังสีใบมันแก่บ่ได้แก่ได้พี่น้องพอดีกินได้นะ ในมันงามๆ เลือกเอามัน ตัวหน่วยตายก่อนใช้แล้วทั้งหมด พี่นาสิปลูกคนละแถวก่อนบัดบักอัน สดีกับบักสะดอยปลูกคนละบอน ปลูกบ่ปนกันเนาะท่านเนาะบางเทื่อต้นใหญ่แต่มันอันนั้น มันงามต้นน้อยนั้นมาคักมันบ่อยากใหญ่ มันบ่อยากมีหลายผักก็ต้นนั้นสามสี่หน่วยจักกะ ก็เป็นอัน ผักจังไดบุบางอันร่มเขา พายุเขาซิกาโกนะท่าน ดีเลยเป็นผักหน่อยๆนึงผักคติเป็นโครงการโครง มันปักใหญ่เป็นน้อยๆนึง มีเครื่องเดียว ผักใหญ่มักสะดีเลยพี่น้องบ่แม่นมักสะดอยตัวนั้น มักสะดอยสิเป็นผักน้อยๆจังซี่ จังซี่แม่นมักสะดอย ผักใหญ่ๆสิบักบักสะดี เสียชุดถ่ายยังอีกเสียชุดถ่ายเนาะทางเนาะ ตัวปลูกกับดังนี่สิได้กินอยู่ แล้วก็ว่าอยากปลูกต่ออีกอยู่พร้อมกับว่านั่นนั้นนี่ปลูกต่อจนฮอดปี ปลูกต่ออีกเดือนแปดเดือนเก้าก็ได้กินอีก แล้วเจ้าก็ยังเก็บอยู่เฮากินหมากอ่อนบ่ได้เอาหมากแห้ง มันยังกินได้ยังเก็บได้
เบิดถนนมาอันนี้
สุดท้าย
ยังเก็บไปซอย
บ่
<laughs>
ยายเขาเอากินน้ำทานน้ำก็กิน มันเห็นเฮาแล้วมันจังกะเอาคนอื่นนกกะเอาดอกยาเขา กินข้ามไปบ่เป็นหยัง ถ้าอยากจะกินนะของธรรมชาติพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้อง
อืมป้อง ก็บ่เห็นหน้าเห็นตา
พอแล้วก็บ่เห็นนะ ก็ให้เบิ่งเครื่องพี่นะ เบิ่งแน่นหน่อยงามๆอันนี้นะ สีดำๆนี่นะ พี่น้อง บ่ได้แก้ได้นี่ บ่ได้กิน มัน ฝน บ่ตกดีปานใด หน่วยก็จะ น้อยเนาะ
อืม
นี่แน่ๆหนึ่งในเต็มตึงเลยพี่น้อง มื้อนี้ลมวิวๆเนาะค่ะเนาะ
อืม
อากาศดีดีมื้อนี้ได้มื้อวานนี้บ่เอาน้ำน่ะร้อนโพด ออกมาเก็บผักจนเป็นวินคำไปนะ เก็บผักก็ได้ พวกอยู่ในก็ให้เป็นวินกว่าเฮาอีก บ่แม่นเพิ่นออกมานอกบ่เฮ้ยเมื่อวาน
บ่ละอืม
แม่นวะ
อืม
อากอ้วอ้วพวกวาน ข่อยพูดออกมาได้ก็เป็นตะคริวแดดเฮ้ย
เอา เจ็ดเจ็ดสามสิบแปดเด้อจื้อเมียนเด้อตัวสีเขียว เจ็ดเจ็ดสามสิบแปด
เจ้าได้จื้อเนาะว่าเขาจื้อเพิ่น
เอาจื้อซอยกันนี่ เจ็ดเจ็ดสามสิบแปด
เจ้าคือบ่เก็บค่าว่ากระป๋องมันเจ้าสิเอามาเฮ็ดหยังอีก
เออก็สิเก็บเมียนอยู่
เอามาเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ชี้นี่นะ คือมักแท้ล่ะ
โอ้ย
นอนนอนแนมจะปอกเบิ่งขี้แหมันนี่มันมีบ่นัวในมัน เอ้ยมีดำเด็กดำน้อยเอาอยู่อันนี้บ่เอาดอก
กิน
เด้น้อยๆมันก็มีอยู่นี่กระสมขี้แหมันน่ะเห็น สิให้ดีจำได้ดอก ผักขี้แหมันก็เป็นอันนี้ ก็ได้สามเทื่อแล้วเด้เก็บมานี่พี่น้องสามเทื่อแล้ว นี่เป็นเทื่อที่สาม เนาะ
อืม
ยังอีกเด้ในสุดรุ่นสามนี่ก็หลายเติบอยู่ได้หันรุ่นสามกันเลยเนาะ
อืม
มันผักใหญ่เนาะ
ยังได้อยู่จากหมอเนาะจากหมอสองหมอเนาะ
ผักมันใหญ่ ผักมันใหญ่ได้อค่ะ
ถ้าเท่าบนตั้งอยืนลุ่มมันจะพันมันกองอยู่เตือนนะ
อันนี้พอดีหวานนี่ตั้งจังไงล่ะมันจะคอยตัดจ้ะใช่เออกล่องสั่นเด้อพี่น้องขอโทษพี่น้องว่าตั้งกล่องใส่โต๊ะ
พันมันยาวใส่อยู่ลุ่ม
ตั้งกล่องใส่โต๊ะก็ได้เป็นอันนี้เอาโต๊ะตัวนี้ได้ฉันมาฟันเนาะกูก็ได้โทษพี่น้องกล่องสั่นเด้อพอพันหน่อยตัดบักสลีกินกล่องรสสั่นขอโทษด้วยพี่น้องเอาพันอยู่รุมดอกวันนี้ตัดกดบักสลีกล่องสั่นดึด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 อยู่จักว่าแกะย่างอยู่บ่ปะเถาเอ้ย
เออ
บ่ได้ย่อเบิ่งนะ
ยังอยู่
จะซื้อบังอีกบังหนึ่งนะมาใส่เตานั่นนะจะได้เตาสูงมาเฮ็ดคุกอยู่เนาะนี่เป็นสีแดงแล้วก็พักสีแดงจะสีไว้อันกาบแดงก็เป็นหน่วยแดงนะพี่น้องอ้าอันนี้มันมีอยู่นะคือผักแห้งเอ้ยมีอยู่เนาะนึกว่าบ่มีนี่ปอกเลยมาตรการดูอยากนอนอยากนอนว่ะก็ได้ว่าโอ้บักชะดีกูแก่แล้วไปเก็บก่อนบักชะลอยแก่แล้วว่ะกำลังสิลงนอนน่ะคิดเลี้ยงบักชะลอยแก่แล้วว่ะไปเก็บก่อนมันสิหาเอาโพดอันนี้มันพอดีกินน่ะบ่แม่นว่ามันอ่อนดอกแก่ในมันโอเคอยู่มันสีเขียวซื่อแก่แก่ปัญญังมันพอดีกินเลยแต่ว่าจะเก็บพันก็ได้มันว่าเขียวเขียวสิบ่ทันได้ตัดต้นถิ่มดอกอ่าสองหน่วย ต้มใส่เกลือ มันจังแซ่บ เกลือใส่จักหน่อย ทิมปลาค่ะ ทิมบนสวนใหม่ค่ะ
อืมครับ
โอ้ยยังสอง
ยังบอกว่า
โอ้ก็บ่เห็นได้นี่ ตรงได้เลยของไปถิ่ม ปักไว้ที่เหมันเดี๋ยวไปแต่เขามีในอยู่ โอ้ยแต่ตัดได้มันถิ่มนะมัน ตัวนี้มีอยู่ในเบิ่งดู ปอกเอาซะ เออยังอ่อน พิมพ์ใส่ชวนไว้ เห็ดพุยได้พี่น้อง กาบักสลีต้นบักสลีนี่เป็นพุยงาม คนเอาไปตัดถิ่มได้ ตัดแต่ก็ยัดอันพันยัดไว้ในสวน ในมันเป็นได้เติบได้พี่น้อง โน่น ดูสิ เยอะ รุ่นนี้ว่าได้หน่อยเลย เอาน้ำซะก่อน
น้ำใส่ที่น้ำ
เอา เออ
ต้มนี่แหละ
โอ้ว่ามันไก่เฮือนผมก็หอมไปถูก เอาน้ำมาใส่ก่อน เอาทาง
เอาน้ำนี่สิ
ฮะ
น้ำก๊อกสิ
บ่เอาน้ำนี่ก็ได้ เกี่ยว
โนโนโนไม่เข้า
นี่ปลาเกาะนะพี่น้องไปหาเก็บอัน
เอ๊ะโอ้โห
ระวังแรงเสียว
บินมาตับหมดบิน
ฮะปลาโต
บินไปเลยเลย
ก็เป็นนั่นเจ้า
โอ้
ตาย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 
อ่านภาษีเล่ๆเอานกแค่ยามค่ำเนี่ยไปดึงชายพุ่นเลย สูงนี่ได้ ดึงมาดึงโค้งๆออก
เป็นแห้งได้เลย ต้มใส่เตาแล้วนะ เอาเกลือใส่ก่อนนะ เปิดดูไฟ ชุดออกมาอีกที่ตุ เขา ชุดออกมาอีกเตะออกมาอีก
เอาเก็บผม
นะ ชุดออกมาอีกค่ะ กำลังสิต้มหมากสาลอย
แก๊สจักเนาะจักยังหลายจังไดเด้
จ้ะเอาลองดูเอาเกลือถอกใช่ไหม
หมมอดแก๊สโซนประมาณนี้ เออมันใส่ เออไม่คีบก็มาไว้นี่นะ
โอ้ยไปในรอยขีบมันจะดีพอ เอา
อืม
เด้ เบิดแล้ววะ <laughs> เบิดแล้ว เก็บไปแต่หึงนะ เบิดแล้ว
อุ้ย
นานเปิดแห้งโผดโอ้ย คอยก่อนแม
อืม่
จะไปเปิดแห้งไก่ไก่เฮือนนะ
อืมมันลุกเลย
จะเปิดแห้งตัวนั้นนะ
ตบรถ
อ
เลือกไปลวกืหัว
ม ไปดอกหัวจากเขาขักกันยังแน่นอนยังพอ เราไปเป็นผมเพิ่งนี่แหละ <laughs> ลูกอยู่วะฮะ
อืม
เอาตัวนี้ออกมาเถอะ
มันปิ้ง
เอาเกลือใส่ก่อนพี่น้อง ต้มในต้องใส่เกลือนะมันยังแสบ มันนัว แต่พอใส่ลายหรอกนิดๆหน่อยๆ ต้มมักสลี
หน่อยนี่นิด
มันนี่ฮ้อนเด้อพี่น้อง
ฮ้อนกับซ้ำวานนี้วานนี้โธ่
ฮ้อนลมๆลมๆฮ้อนๆ
วานนี้ปานเข้าเตาอบเลย
อืม เตาอบทำงานน่ะนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้บ่ปานใดดอกมันมีลมเมื่อวานนี้ที่บ่มีลม ฮ้อน
มีลมวานมันฮ้อน
ฮ้อนใหม่ๆนี่ ฮ้อนมันแห้งๆจะได้บุ เมื่อวานนี้ ย่างเข้ามาในพี่น้องมากระดาน อู้ไปเก็บมาอันนี้ก็เบิดแล้วพี่น้อง นี่ เบิดได้ในต้นนะ อืม มันสุกแล้วก็ล่นน้ำ กินเบิดน้ำ หวาน สุกหลายกับหวานโพด หวานโพดพี่น้องเอ้ย เอาเจียก่อนนะพี่น้องเด้อขอโทษเด้อย่างเปล่าเจียก่อน เจียมา สิกินหมากใหม่ก่อน อุ้ยห่อนแท้พี่ละ มันมันเป็นเงาเงามันเป็นคืออัน ฝนสิตกพี่น้องค่ะบ่ตกขน้อยมักเอาเอาตัวชุกถิ่ม <coughs> มากินตัวเหิมมา สุกหลายอย่าหวานโพด อัตการเต้เป็นเว้นมาเนี่ย บ่มีงานพี่น้องเอ้ย งานสโลว์ไลน์นะ พี่น้องลูกหลานถามกะโอ้ยงานบ่เป็นเรื่องละ อืม สมสมหวานหวาน หวานได้ก็สม ลอกหนังมันออกก่อน มักลอกหนังออก กาเบ็ด เพียงใช้ลอยบ่เท่าเพียงใช้ลอยบ่
บ่นี่ก็บ่เห็นเลย
มันโดนแน่พ่อเฒ่ามากินได้ไหมเนี่ยมีหน่อยใจใช่
หึ
มีหน่อยใจใช่
อยู่ใน
อยู่ดอกพวกมีวะ
เป็นหยัง
เบิ่งได้หลายๆไปได้คลิปผล
หากูก็บ่เห็นหุ่ง
<laughs>
สิบแปดอ่ะ
ว่าเดี๋ยวจะคิดเป็ดหวานน้อยกับบนนั่นเนาะสุกๆหวานๆประมาณวิตามินซีเต็มเต็มตึงเลยนี่นะวิตามินซีแต่หน่วยบางใหญ่มันดังหน่วยสุดท้ายมันได้จะเป็นบ่งามปานใดมันชุกโพดมันชุกโพดชุกจนมันสิหล่น
นี่ แค่
เห็นแล้ว
เรือมันน่ะ
เห็นแล้ว
แค่
เห็นแล้ว
ต้นไม้ต้นแขนมันก็แล่น
ว่าป้าไปไปตำกิน
ไปกินซุปหนึ่งกันเลย
ไปเอามีดก่อนโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเนาะนั่นพี่จะไหนพี่เต่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจหมู่ครูเด้อทั้งหลายที่ว่าติดตามกันเฮาก็ติดตามหมู่หมู่ก็ติดตามเฮาเด้อโชคให้มาให้ร่ำให้รวยเบิดทุกคู่ทุกคนนอนรับพันดี